พระขุนแผนผงพรายกุมารวัดศรีวโนภาสสถิตฐานพร จังหวัดระยองปี 2558 สร้างงามต้นตำรับหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ รวมมวลสารยุคต้นของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ จากลูกศิษย์สายตรงร่วมกันสร้างให้เหมือนรุ่นแรกมากที่สุด พิธียิ่งใหญ่เข้มขลังพุทธคุณครบทุกด้านไม่แพ้รุ่นแรก พระหนามากถอดแบบมาจากต้นฉบับพระขุนแผนผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ปี 2517 ที่สุดของมวลสารเข้มข้นมากเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นร่วมปลุกเสกอย่างเข้มขลังพระสวยมากๆเหมือนรุ่นแรกราคาหลักล้าน นับตั้งแต่เข้าสู่กึ่งพุทธกาลเป็นต้นมา เมื่อเอ่ยถึงชื่อ หลวงปู่ทิมอิตริโก สุดยอดพระเกจิแห่งเมืองระยองแล้ว ผู้ที่เชื่อมั่นในพุทธานุภาพแห่งพระเครื่องรางของขลัง รวมทั้งผู้ที่มีจิตศรัทธาในพระสุปฏิปันโน ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ น้อยคนนักที่ไม่เคยได้ยินชื่อเสียง และเกียรติคุณของหลวงปู่ทิม ทั้งนี้เนื่องจากพระเครื่องและวัตถุมงคลที่หลวงปู่ทิมได้ปลุกเสกเอาไว้ต่างได้ปรากฏอภินิหารความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ประจักษ์แก่ผู้ที่กราบไหว้บูชา พระเครื่องทุกรุ่นมีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ อย่างไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้แม้แต่ในช่วงวิกฤตของประเทศไม่ดี ขณะที่ราคาพระเครื่องทุกประเภท มีราคาตกลงอย่างน่าใจหาย แต่พระเครื่องของหลวงปู่ทิมกลับทรงราคาอยู่ได้ทั้งยังเช่าหาได้ยากอีกด้วย ผู้ที่มีไว้ต่างหวงแหนไม่ยอมให้เช่าบูชาง่ายๆ จึงทำให้พระเครื่องของหลวงปู่ทิมทะยานสูงขึ้นอย่างรวดเร็ววัตถุมงคลบางรุ่นทะลุหลักแสนหลักล้านไปแล้ว เมื่อหลวงปู่ทิมแห่งวัดระหารไร่มรณภาพ ของที่ท่านสร้างก็หมดไปจากวัดอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะพระขุนแผนพรายกุมารสร้างขึ้นในปี 2517 ซึ่งถือเป็นตัวแทนของท่านก็หาไม่ได้ ปัจจุบันหายากไม่ค่อยพบเห็น ในการสร้างครั้งนี้วัดศรีวโนภาสสถิตพรได้จัดสร้างพระขุนแผนพรายกุมารตามแบบฉบับปี 2517 เพื่อระลึกถึงหลวงปู่ทิม และครูบาอาจารย์แห่งวัดระหารไร่ ออกแบบสวยงามไม่แพ้รุ่นแรกเนื้อหาเข้มข้นกว่ารุ่นแรก เพื่อสนองความประสงค์ที่ใช้แล้ว ดีไม่แพ้ของเก่า ขุนแผนพรายกุมาร วัดศรีวโนภาสถิตพร จังหวัดระยองขุนแผนที่มาแรงที่สุดแห่งปี 2558 นี้พระขุนแผนพรายกุมาร วัดศรีวโนภาส จังหวัดระยองเกจิ ที่ร่วมพิธีปลุกเสกรายนามนิมนต์พระเถรานุเถระ นั่งปรกอธิษฐาน จิต 29 รูป รวมเกจิดังเมืองไทยพิธีพุทธาภิเษกพระขุนแผนพรายกุมาร วัดศรีวโนภาสถิตะ จังหวัดระยองวันอาทิตย์ที่ 26 กรกฎาคม 2558 แล้วจะมีพระมหานาคอีก 3 รูป มาจากวัดอนง กรุงเทพ รวมพระภิกษุสงฆ์เข้ารวมในพิธีทั้งสิ้น 32 รูปจาก 50 ปีที่แล้ว ตำนานขุนแผนผงพรายกุมารราคามูลค่าหลักล้าน มาสู่ตำนาน ขุนแผนพรายกุมาร วัดศรีวโนภาสถิตพร ระยอง รุ่นที่จะใช้มวลสาร แท้ๆ ของขุนแผนพรายกุมาร จุดเด่นของรุ่นนี้ที่น่าบูชา 1. พิธีที่เข้มขลังตามหลักตำราโบราณ 2. เกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกมวลสาร วาระแรก คือสุดยอดเกจิอาจารย์ของเมืองไทย และได้พระอาจารย์ ร่วมปลุกเสกวาระแรก ของมวลสารตะกรุดบล็อกพิมพ์ เป็นศิษย์ครอบครูหลวงปู่ทิมท่านที่ 1 หลวงปู่ศิลป์วัดละหารใหญ่ ท่านที่ 2 อาจารย์เชย วัดละหารไร่ ท่านที่ 3 พระอาจารย์จิม วรณสีมโนภาสท่านที่ 4 หลวงพ่อแจ่มเจ้าอาวาสวัดสำเภาทอง ท่านที่ 5 เจ้าอาวาสวัดลุ่มระยอง ขุนแผนที่ว่ากันว่า อนาคตจะเป็นตำนานที่จะกล่าวขานชั่วลูกชั่วหลาน 3. ขุนแผนวัดศรีวโนภาสสถิตพร ระยองมวลสาร จากศิษย์สายตรงหลวงปู่ทิมแบบเข้มข้นมวลสารชุดนี้ จัดเต็มจริงๆ ผงพรายแท้ๆที่หลวงปู่ใช้ตอนทำชุดผงพรายกุมารทั้งหมด น้ำมันงา น้ำมันประคำสายสิญจน์งานเสกพระกริ่ง และในห้องหลวงปู่ทิม มวลสาร จากอาจารย์เพียรวิทย์จารุสถิติ และอาจารย์นิน นาถวัฒนธรรม และมวลสารว่านอีกมากมาย จากพระอาจารย์จิม เจ้าอาวาสองค์นาศรีมโนภาสพิธีเข้มขลัง เจตนาการสร้างอันบริสุทธิ์ที่ทีมงานจัดสร้างเซียนมือวางอันดับหนึ่งหลวงปู่ทิมป้อมสกลนคร จับมือกับหมอกฤทธิ์คอนเฟิร์ม ทีมงานที่ปรึกษา วัดสาธุประดิษฐ์ และนพธิดาอุบลต้นอ้อทีมงานดูแลการผลิตวิทย์พระยาสุเรน และเกตจัง ทั้งมวลสารเก่าแท้ๆหลวงปู่ทิม และพระเกจิอาจารย์ ที่ร่วมพิธีพุทธาภิเษกพระขุนแผนพรายกุมารแต่ละท่านดูรายชื่อแล้ว รุ่นนี้ของจริงเครื่องรางที่ท่านปลุกเสกมีประสบการณ์เป็นที่กล่าวขานเป็นที่สุดกล่าวกันว่า ผู้ใดได้ครอบครองบูชา ผงพรายกุมารนับว่า เป็นของวิเศษขั้นสูง จะส่งผลให้เกิดโภคทรัพย์ ความเจริญรุ่งเรือง เป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ประสบการณ์ มีมากมาย โดยเฉพาะทางด้านเมตอามหานิยม แคล้วคลาด และโชคลาภไม่เป็นสองรองใคร ผงที่ได้นี้ครบ อามสูตร เชื่อกันว่าเทพเทวะทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 บาดาล 21 ชั้นพรหมต่างๆ ทุกพระองค์จะลงมาอนุโมทนาอำนวยพรให้ ผงวิเศษนี้จึงมีอานุภาพแรง ทรงความขลังศักดิ์สิทธิ์ ผู้บูชาผงนี้จะอุดมด้วยลาภสักการะ วาสนาบารมี ปรารถนาสิ่งใดจะสำเร็จ ดังใจปรารถนาทุกประการ เพียบพร้อมด้วยเมตอามหานิยม ดลบันดาลให้หายจากสัพทุกข์สัพโศก สัพภัย สัพภัย และอันตรายทั้งปวงจากคุณสยายคุณดำ และสิ่งซึ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวง ปรารถนาหายหมดสิ้น ไม่มีการเบียดเบียนได้ ด้วยพุทธคุณที่ประจักษ์กับผู้ที่บูชาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเมตอามหาเสน่ห์มหานิยม แคล้วคลาดกันคุณคนคุณของตลอดจนเกื้อหนุนความเจริญรุ่งเรือง จึงเหมาะมากสำหรับผู้ที่อยากให้ตำแหน่งหน้าที่การงาน เจริญเติบโตก้าวหน้า หรือผู้ที่มีใจใฝ่ทางด้านการเสี่ยงโชคลาภทุกชนิด ควรมีไว้บูชาพกพาติดตัวไว้เป็นอย่างเนืองนิด หลังจากขุนแผนผง พรายกุมาร ปั๊มพิมพ์เล็ก และพิมพ์ใหญ่อามจำนวนเรียบร้อยแล้ว พระอาจารย์จิ้งเจ้าวาวาสวันศรีโนภาสจะให้ลูกศิษย์เอาเลื่อยตัดเหล็กทำการเลื่อยบล็อกทั้งหมด โดยแต่ละบล็อกเลื่อยออกเป็น4ส่วน หรือ4ชิ้น จะทำให้พระรุ่นนี้ดังไปทั่ว4ทิศเลยนะ นี่คือเคล็ดวิชาที่หลวงปู่ทิมได้อธิษฐาน และลั่นวาจาไว้ จนปัจจุบันนี้พระรุ่นนี้จึงดังไปทั่วสี่ทิศจริงๆ คาถาของหลวงปู่ทิม มะออู ทุกขัง อนิจจัง อนัตตาพุทธโธพุทธโธ พุทธานุภาพในคาถาบทนี้จะประสบผลสำหรับผู้ที่ปฏิบัติเป็นประจำสม่ำเสมอ ถ้าผู้ใดได้รับคาถานี้ไป ขอให้นึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และคุณหลวงปู่ทิม เป็นที่ตั้งทุกอย่าง ก็จะอำนวยโชคพอสมควรกับบุญกรรมของบุคคลนั้น